คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 ครับวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ด สไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขเวทมนต์ เลขเวทมนต์งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เลขเวทมนต์ให้เลข 0 กับเลข 6 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 03 04 07 08 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 62 67 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเวทมนต์ให้เลข 3 กับเลข 7 2 ตัวให้ 72 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 372 ให้ 72 ออก 72 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ เลขเวทมนต์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยมังกรไฟงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 มังกรไฟให้เลข 0 กับเลข 6 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 20 60 80 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 26 56 86 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามังกรไฟให้ 72 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายโดยที่ 1 ออก 372 ให้ 72 ออก 72 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายโดยที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้ มังกรไฟยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยเลขประชัน 2 อาจารย์งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เลขประชัน 2 อาจารย์ให้เลข 1 กับเลข 9 ถ้าเลข 1 กับเลข 9 มาจะมี 12 13 18 96 98 ระวังเบิ้ล 11 กับ 99 3 ตัวให้ 411 499 ถ้าเลข 1 กับเลข 9 ไม่มาจะมี 32 36 38 28 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา เลขประชัน 2 อาจารย์ให้เลข 2 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 372 ถูกเลข 2 กับเลข 7 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้จะเป็นยังไง ยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยน้าเสือจัดให้งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 น้าเสือจัดให้เลข 8 กับเลข 6 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 84 86 89 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 64 68 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาน้าเสือจัดให้ 83 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 38 ให้ 83 ออก 38 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้น้าเสือจัดให้จะเป็นยังไงยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม มาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยเอาให้รวยงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เอาให้รวยให้เลข 2 ตัวเดียวให้เลข 2 2 ตัวให้ 62 72 82 92 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเอาให้รวยให้ 38 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 38 ให้ 38 ออก 38 นี่ก็คือผลงานของเอาให้รวยงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เอาให้รวยจะเป็นยังไงยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยติ่งขนมจีนงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ติ่งขนมจีนให้เลข 7 เลข 5 เลข 2 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาติ่งขนมจีนให้เลข 1 เลข 7 เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 372 ให้เลข 1 เลข 7 เลข 9 ถูกเลข 7 ถูกหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ติ่งขนมจีนยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันครับมาต่อกันด้วยอินทรเทวนครงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 อินทรเทวนครให้ 4 ตัวมาได้ 1-3 ตัวให้เลข 9 เลข 2 เลข 5 เลข 8 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอินทรเทวนครให้เลข 3 เลข 4 เลข 7 เลข 1 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 372 ให้เลข 3 เลข 4 เลข 7 เลข 1 ถูกเลข 3 กับเลข 7 ของงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันว่างวดนี้อินทรเทวนครยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่าครับเรามาตามกันดู เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 52 20 61 60 64 66 ชุดเด่น 420 460 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ